เรามาทอดปลากันสับเฮ็ดกับข้าวทอด เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เลยสิเหลียวเห็น ปลาทอด ทอดปลา ทอดปลาพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่เนาะ ตั้ง เสียงปลาทอดเสียงทอดปลา ทอดทั้งนี้ บ่ติด ขันน้ำบ่ เสียงปลาทอดเสียงทอดปลา เอาคือว่าติดกล้อง พี่น้องเลย ทำไมไม่ติดล่ะจ๊ะ ก่อน ก็อัน กระทะบ่ฮ้อนมันจะติด เนาะพี่น้องกระทะบ่ฮ้อนมันจะติดเนาะ ตั้งกระทะให้ฮ้อน ปลาทอด ทอดปลา ทอดปลาพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่เนาะ ตั้ง เสียงปลาทอดเสียงทอดปลา จะเลี้ยงทอดนาเลย เสียงปลาทอด ทำกับข้าวไปกินที่ทำงานนะคะ ทุกคน ทำกับข้าวกันจ้า ทอดปลาพี่น้องทอดปลา ปลาทอด ทอดปลา ทอดปลาพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่เนาะ ตั้ง มาเลยจ้ามากินปลา กระทะให้ร้อน เอาคือว่าติดทำกับข้าวกันจ้า ทอดปลาพี่น้องทอดปลา กระเด็นค่ะ ปลาทอด ทอดปลา ทอดปลาพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่เนาะ ตั้ง เอาคือว่าติด พี่น้อง ทอดนำกัน มากินทอดปลานำกันนะคะ ขอบคุณคลิปนี้ก็ทำกับข้าวกันจ้า ทอดปลาพี่น้องทอดปลา ก่อน พี่น้อง ทำไมไม่ติดล่ะจ๊ะ เสียงทอดปลาพี่น้องเอ้ย เสียงทอดปลา พี่น้อง ทำไมไม่ติดล่ะจ๊ะ กระเด็นทอดนาเลย เสียงปลาทอด ทอดที่ละโตแล้วกัน เพราะว่า ทอดพร้อมกันเดี๋ยวมันสิ พี่น้องมัน ทำไมไม่ติดล่ะจ๊ะ ปลาทอด ทอดปลา ทอดปลาพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่เนาะ ตั้ง กระทะให้ร้อน ทำกับข้าวกันจ้า ทอดปลาพี่น้องทอดปลา ยี่ กระเด็นค่ะ ทั้งนี้ บ่ติด ขันน้ำ พี่น้อง ทอดนำกัน มากินทอดปลานำกันนะคะ ขอบคุณคลิปนี้กัน กระทะให้ร้อน เสียงทอดปลาพี่น้องเอ้ย เสียงทอดปลา เสียงทอดปลาพี่น้องเอ้ย เสียงทอดปลา ทั้งนี้ บ่ติ ขันน้ำทอดปลาจ้า น้ำมันเราไปแล้ว ขอบคุณหลายเด้อค่ะเดี๋ยวสิพาเฮ็ดเบิ่งใหม่เด้อค่ะเนาะ พี่น้องมันนี่ ทำไมไม่ติดล่ะจ๊ะ เอาคือว่าติด